องคุลิมาลหรือพระองคุลิมาลเถระ เกิดที่เมืองสาวัตถี แคว้นโกศลในสมัยพุทธกาล หรือในพื้นที่รัฐอุตตร ประเทศอินเดียในปัจจุบัน แต่เดิมนั้นองคุลิมาลมีชื่อว่าอหิงสกะ เป็นบุตรของปุโรหิตในราชสำนักของพระเจ้าปเสนทิโกศลเมืองสาวัตถี มีบิดานามว่าคัคคะ และมีมารดานามว่านางมันตานี
เมื่อเติบโตขึ้น อหิงสกะได้ไปเรียนวิชาที่เมืองตักกศิลา แคว้นคันธาระ โดยสามารถเรียนรู้ศาสตร์ความรู้ได้อย่างฉลาดและรวดเร็ว อีกทั้งยังปรนนิบัติอาจารย์ผู้สอนตนเป็นอย่างดี จนเป็นที่รักใคร่ของอาจารย์ทิศาปาโมกข์เป็นอย่างมาก อันเป็นเหตุให้ศิษย์อื่นที่ร่ำเรียนมาด้วยนั้นเกิดความอิจฉาริษยา จึงได้ไปยุยงปลุกปั้นกับอาจารย์ว่า
พระอาจารย์ องคุลิมาลนั้นคิดจะทำร้ายท่าน
เหรอ ได้ยินมาอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ขอรับ
อาจารย์จึงคิดจะกำจัดองคุลีมาลเสีย จึงไปบอกกับองคุลีมาลว่า
ถ้าเจ้าจะสำเร็จวิชานี้ได้ เจ้าต้องฆ่าคนให้ได้1,000 คนเสียก่อน
พะยะค่ะ
เมื่อได้ยินเช่นนั้น องคุลีมาลจึงเริ่มออกเดินทางฆ่าคนไปตามพื้นที่ต่างๆ และเมื่อคนที่ตนฆ่านั้นตายแล้ว จึงจะตัดนิ้วหัวแม่มือของผู้ตายมาคล้องไว้ที่คอ เพื่อให้ตนจำได้ว่าฆ่าคนไปกี่คนแล้ว ด้วยเหตุนี้เอง อหิงสกะจึงได้รับสมญานามว่า องคุลีมาลนั่นเอง
หลังจากที่โจรองคุลิมาลได้นิ้วมาแล้ว999นิ้วนั้น ซึ่งยังขาดอยู่อีกเพียงนิ้วเดียวเท่านั้น ทำให้เกิดความกระหายเป็นกำลัง
หากวันรุ่งขึ้น ข้าเจอใครเป็นคนแรก ข้าก็จะฆ่ามันทันที แล้วก็จะนำนิ้วทั้ง1,000 นิ้วนี้ ไปให้พระอาจารย์ของข้า
ในวันนั้น พระบรมศาสดาทรงตรวจดูสัตว์โลกตามวัตรปฏิบัติ ทรงเห็นว่าองคุลิมาลเป็นผู้ที่มีอุปนิสัยพอที่จะโปรดให้บรรลุมรรคผลได้ พระองค์จึงเสด็จจาริกมุ่งไปยังป่าชาลิวันเป็นระยะทาง 30 โยชน์ เพื่อสกัดองคุลิมาลไว้มิให้ทันฆ่าผู้อื่น เมื่อโจรองคุลิมาลได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาแต่ไกลๆ ก็นึกประหลาดใจ เพราะเมื่อก่อนแม้พวกบุรุษมากัน10 คนก็ดี 20 คนก็ดี 30 คนก็ดี ยังต้องรวมกันเป็นกลุ่มเดินทาง แต่ถึงอย่างนั้นบุรุษพวกนั้นยังต้องตายเพราะด้วยน้ำมือตน แต่สมณะรูปนี้กลับเดินทางมาเพียงลำพัง โดยที่ไม่มีความเกรงกลัวใดๆต่อตนแม้สักนิด
องคุลีมาลจึงถือดาบวิ่งตามพระผู้มีพระภาคเจ้าไปทางปฤษฎางค์ แม้องคุลีมาลจะวิ่งจนสุดกำลัง แต่ก็ไม่อาจตามทันพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ เมื่อเป็นดังนั้นองคุลีมาลก็ได้แต่นึกน่าอัศจรรย์ใจ
เมื่อก่อนนี้แม้ช้างกำลังวิ่ง ม้ากำลังวิ่ง เนื้อกำลังวิ่ง เราก็ยังวิ่งตามจับได้ แต่ว่านี่เราวิ่งจนสุดกำลัง ยังไม่อาจตามสมณะผู้เดินไปตามปกติได้ทัน
เมื่อคิดดังนี้แล้ว จึงวิ่งต่อเพื่อบอกให้สมณเจ้าท่านนี้หยุด
สมณเจ้า จงหยุด
เราหยุดแล้ว
สมณเจ้า จงหยุดเถิด
เราหยุดแล้ว องคุลีมาล
ท่านเป็นนักบวช เหตุใดจึงกล่าววาจาปดเช่นนี้
เราหยุดแล้วองคุลีมาล แต่ท่านเล่ายังไม่หยุด เราหยุดแล้วองคุลีมาล แต่ท่านเล่ายังไม่หยุด เราสามารถละการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทั้งปวงได้แล้ว แต่ท่านเล่าองคุลีมาล ท่านยังเบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้อื่น ในใจเต็มไปด้วยกิเลสอยู่ เราจึงหยุดแล้วองคุลีมาล แต่ท่านเล่ายังไม่หยุด
เมื่อองคุลีมาลได้ยินเช่นนั้น ก็เกิดใจอ่อนสำนึกผิด พร้อมวางดาบ สลัดแล่งโยนทิ้งลงพื้น แล้วจึงเข้าไปถวายบังคม
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า บัดนี้ข้าเกิดดวงตาเห็นพระธรรมแล้ว ข้าจะขอบวชเป็นภิกษุ อยู่ภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์ด้วยเถิดขอรับ
ท่านเอ๋ย จงมาเป็นภิกษุเถิดเอย จงประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิดเอย ละเว้นจากการเบียดเบียน ฆ่าสัตว์ตัดทั้งปวง และเราจะปกป้องท่านเองเอ๋ย
ขอรับ
เมื่อท่านพระองคุลีมาลบรรลุพระอรหันต์แล้ว จึงได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาว่า เป็นสาวกประเภทต้นคดปลายตรง เคยทำผิดในกาลก่อน ภายหลังกลับเนื้อกลับตัวได้เลิกละโดยสิ้นเชิง ดังพุทธวจนะตรัสสรรเสริญว่า ผู้ใดทำบาปในกาลก่อน ภายหลังละได้ด้วยการทำกุศล ผู้นั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่างดุจพระจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น จึงถือได้ว่าท่านองคุลีมาลนับเป็นมหาโจรชื่อดังคนแรกที่ได้บรรลุพระอรหันต์ด้วยประการฉะนี้